ก็อย่างแรกคือเรื่องที่ 1 คือเรื่อง button แล้วก็ notation เนาะ คือ Tekken เนี่ยเป็นเกมต่อสู้ใช้ 4 ปุ่มเนาะ มีปุ่มประกอบไปด้วย หมัดซ้าย หมัดขวา เตะซ้าย แล้วก็เตะขวา ซึ่งเวลาเราเล่นเนาะเราก็อาจจะมีหลาย ๆ แพลตฟอร์มเข้ามารวมกัน ก็อาจจะมีทั้งคนใช้คีย์บอร์ดเนาะใช้เป็น UIGK หรือไม่ว่าจะเป็นคนใช้จอย Xbox ที่เป็น XYAB หรือแม้กระทั่งจอย PS4 PS5 สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม XO ซึ่ง เราก็ใช้ notation เนี่ยเป็นเหมือนเป็นภาษากลางเพื่อให้ผู้เข้าใจกัน เราจะได้ไม่จำเป็นต้องพูดแยกเนาะ โดยที่หมัดซ้ายเนี่ยคือปุ่ม 1 หมัดขวาคือปุ่ม 2 เตะซ้ายคือปุ่ม 3 เตะขวาคือปุ่ม 4 ก็จะเป็น 1 2 3 4 ตามจำนวน ตามแขนขาเนาะของตัวละคร 2 คือทิศทางการควบคุมตัวละครเนาะ ทิศทางตอนควบคุมตัวละครเนี่ยก็คือตาม D-pad เลย หน้าก็คือ forward หรือตัว F หลังก็คือ back หรือ B ขึ้นก็คือ up หรือตัว U ลงก็คือ down หรือตัว D แล้วก็ถ้าเป็นพวกเฉียงเนาะก็จะใช้ทิศทางผสมกัน อย่างเช่นถ้าเป็นเฉียงหน้า down forward เนาะก็คือทั้ง down และ forward ผสมกันก็จะเป็น DF เวลาเราเรียกชื่อท่าต่างๆใน Tekken เนี่ย เราก็จะใช้ ปุ่มที่เราพูดกันเมื่อกี้ 1 2 3 4 ผสมกับทิศทางที่เราพูดกัน อย่างเช่นท่านี้ down forward 1 ก็คือเฉียงหน้า1เนาะถ้าแบบคนไทยเรียกกันอาจจะเป็นเฉียงหน้า1แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่าที่กดปุ่มพร้อมกัน คือบางท่าเนี่ยก็จะเป็นการกดปุ่มพร้อมกันเนาะอย่างเช่นกดปุ่มต่อยพร้อมกัน หรือกดปุ่มเตะพร้อมกัน หรือแบบกดปุ่มต่อยซ้ายกับเตะขวาพร้อมกัน เวลาเราใช้คำเวลาต้องกดปุ่มพร้อมกันเนี่ยเราจะใช้คำว่าบวก อย่างเช่น ถ้าเราต้องกดคู่ต่อย เราก็จะพูดว่า1บวก2อย่างนี้เป็นต้น คู่เตะก็จะเป็น3บวก4เนาะแต่ว่าจินเนี่ยไม่มี3บวก4ซึ่ง 1บวก2 3บวก4เนี่ยก็ส่วนตัวก็แนะนำว่าเห็นคนตั้งเยอะเพราะว่าเป็นปุ่มที่ใช้บ่อย ก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่อง rotation กับ อย่างที่2นี่ก็จะเป็น เรื่อง movement เนาะ เรื่อง movement เนี่ยก็ จะมี basic ตามเหมือนเราเล่นเกม Streetfighter มา อย่างแรกคือ 1 ด้านหน้าเพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 2 ด้านหลังเพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหลังแล้วก็เพื่อบล็อกด้วย 3 นั่งกดนั่งกดลงค้างเพื่อนั่ง 3 กดขึ้นค้างเพื่อกระโดด แล้วก็ถ้าเราดันหน้า 2 ทีเนี่ย ก็จะเป็นการ dash ไปข้างหน้า แล้วถ้าเราดันหลังสองทีเนี่ยก็จะเป็นการ back dash เพื่อไปข้างหลัง แต่ back dash เนี่ยจะไม่สามารถทำติดกันได้ แบบทำติดกันเนี่ยต่อให้ผมแบบกดหลังให้เร็วเร็วเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันก็จะจินก็จะขยับ back dash ได้เร็วเท่านั้นเนาะ แล้วก็สิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับ Tekken เนาะที่แตกต่างจาก Streetfighter หรือ Mortal Kombat ก็คือการ side step ถ้าเรากดขึ้นเบาๆ แทนที่จะเป็นกดค้าง ถ้าเรากดขึ้นเบาๆเราก็จะใช้ side step เข้าหาฉาก ก็จะเป็นการ side step ไปทางซ้ายเนาะ อันนี้เป็นทางซ้ายจิน ถ้าเรากดลงก็จะเป็นการ side step ไปทางขวา หรือ side step เข้าหาจอ มีทั้ง อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ Tekken พิเศษ เพราะว่า Streetfighter เนี่ย มันก็จะมีแค่การ jump in เพื่อแบบเปลี่ยนวิธีการเข้าหรือแบบวิธีการหลบหลีก Tekken เนี่ยก็จะเป็นเกม 3 มิติ นอกจาก side step ได้แล้วยังมีสิ่งหนึ่งที่ทำได้อีกก็คือ side walk คือการกด side step เหมือน side step แต่ว่ากดเบาๆ แตะเบาๆเนาะในการ side step ถ้าเราจะ side walk ก็คือแตะเบาๆครั้งแรกแล้วครั้งที่ 2 ก็แตะแล้วก็กดค้างไว้ เป็นแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็น side walk ซ้าย side walk ขวา ตามทิศทางของตัวละครที่เราควบคุมอยู่ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ทำได้ก็คือการดันหน้า 3 ทีหรือการวิ่ง คือถ้าเราตัวละครเราเดินมากกว่า 3 ก้าวเนี่ย มันจะเริ่มทำการวิ่ง อันนี้ก็จะเป็น movement basic ของ Tekken ต่อไปก็เป็นเรื่องที่ 3 ก็คือเป็นเรื่อง hit level คือท่าโจมตีใน Tekken ต่างๆ เนี่ย สามารถแบ่งได้ออกเป็น 3 ระดับใหญ่ๆ แล้วก็ 1 ระดับ 2 ระดับย่อย ก็จะมี high mid แล้วก็ low แล้วก็จะมี special low เราจะค่อยๆไปทีละอันกัน อย่างแรกก็คือ high high เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นท่าที่ออกไว สามารถยืนกันได้ หรือก้มก้มหลบได้ high ยืนกันได้ก้มหลบได้ ซึ่งข้อดีของ high เนี่ยก็คือนั่นแหละที่เราพูดกันไปคือมันออกค่อนข้างไว ส่วนใหญ่ก็ท่าที่เร็วที่สุดในเกมก็จะมาจากเป็น high ทั้งหมด ก็ต่อไปก็จะเป็น mid อย่างที่2 mid เนี่ยก็จะเป็นท่าพวกท่างัดส่วนใหญ่ของในเกมเนี่ยจะเป็น mid อย่างเช่น up forward 4 ของจิน หรือ hop kick เนาะไม่ว่าจะเป็น down forward 1 mid เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นท่าที่มีเยอะที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ มีทั้ง mid เบาๆ mid เจ็บๆ ที่ได้ combo ซึ่ง mid เนี่ยสามารถแก้สามารถกันด้วยการยืนกัน ยืนกันเฉยๆ ก็จะเป็นการกัน mid แต่ถ้าคนนั่งกันเนี่ย อันนี้ถ้าคาซิยานั่งกัน ก็จะโดน mid อย่างอันนี้คือมันนั่งกันแล้วนะ เนี่ย ก็ต่อให้เรากด mid เนี่ย มันก็จะโดนอยู่ดี แล้วก็อย่างนี้ก็จะโดน combo ส่วนใหญ่ในเกมนี้ก็เลยจะแนะนำว่าถ้าเล่นเนี่ย ก็จะแนะนำให้ยืนกัน เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่า combo ส่วนถ้าเปิด combo ส่วนใหญ่เนาะจะมาจาก mid ก็จะเป็นอันจบไปเรื่อง mid อย่างสุดท้ายก็คือ low low เนี่ย แน่นอน เอาไว้แซะคน เอาไว้แซะคนยืน เราจะลดเลือดเขาอย่างไง ถ้าแบบเขายืนกันทั้งวันเลย แน่นอนครับ กด low อย่างเช่นลง 4 down back 4 ของจิน ก็จะเป็นท่า low ที่เอาไว้ลดเลือดเขา low เนี่ยสามารถแก้ได้โดย 2 วิธีหลักๆ วิธีแรกก็คือกันธรรมดาเลย กด down back ค้างนั่งค้างเพื่อกัน low อันนี้ถ้าคาซึยะกันก็จะเป็นการกัน low หรืออย่างที่ 2 จะเป็นเทคนิคที่เรียกว่า low parry ซึ่ง low parry เนี่ย ก็คือการกด down forward เมื่อการโจมตีล่างเขาจะมาถึง ซึ่งปกติเรากันเอาก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเราแบบเรารู้แบบรู้จังหวะ timing เขาจริงๆว่าเขาจะกด low มา เราสามารถกด down forward เพื่อทำการ low parry เมื่อเรา low parry แล้วเนี่ย เราก็จะได้ combo mini combo แล้วกัน ไม่ถึงกับ combo เต็ม ก็จะได้ combo นิดหน่อย อาจจะไม่แรงมาก ซึ่งนี่ก็จะเป็นวิธีการ low parry วิธีการแก้ low ก็จะเป็นครบ 3 ระดับ high mid low ส่วนอย่างที่ 3 คือ อย่างที่ 4 ขอโทษ เป็นเรื่อง special mid special mid เนี่ยพิเศษหน่อย อย่างที่ว่ามันมีคำว่า special มันต่างจาก low พิเศษ low ธรรมดายังไง อย่างที่ 1 คือมันยืนกันได้ มันไม่เหมือน low ธรรมดาตรงที่ว่ามันยืนกันได้ ยืนกันก็ได้ นั่งกันก็ได้ อันเนี้ยคือปกติถ้าเป็น low ธรรมดาเนี่ย low แบบนี้มันต้องโดนแหละแต่เนี่ยไม่โดน คาซึยะกันได้ อย่างที่ 2 ที่ทำให้มันพิเศษอีกก็คือ ด้วยความที่ฐานะเนี่ย มันเป็น special low พอมันเป็น special low เนี่ยหมายความว่าอะไร มันโดน low parry ได้ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งพอฟังดูแล้วมันก็ดูแบบไม่ดี ฟังดูไม่ดีเลยแบบข้อเสียเยอะจังแบบโหอุตส่าห์เป็น low ทั้งที ยังอุตส่าห์เป็น low ทั้งทียังจะแบบโดน low parry ได้อีก ไม่โดนคนยืนอีก แล้วถามว่ามันดียังไง มันดีก็ต่อเมื่อคุณเอาไว้ขัดการโจมตีฝั่งเนาะแบบว่าถ้าเขาเน้นกด high มา เน้นกด high จบสู้มาอาจจะขัดจังหวะเขาได้ แต่ว่าก็ต้องเลือกใช้ดีๆหน่อย ต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง property ของท่าบ้าง ก็เรื่อง property ของท่าเนี่ย ถ้าเราเปิดสมมุติถ้าเราเปิด move list ขึ้นมา แล้วเรากด 1เนาะ กด 1 มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาเป็นหน้าต่างช่วยเหลือ หน้าต่างช่วยเหลือเนี่ยด้านบนเราขอข้ามไปแล้ว เพราะว่าเราพูดไปแล้ว เราจะมาดูด้านล่างกัน 4 อัน มันจะมีประกอบไปด้วย power crush Homing Move ท่าจุดชนวนทอร์นาโด แล้วก็ท่าจุดชนวนทอร์นาโด แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็น Heat Engager ท่าเปิด Heat เราขอพูดไปทีละอัน แต่เดี๋ยวส่วนเรื่อง Heat Engager เนี่ยเราจะแยกไปส่วนของมันเอง เพราะ Heat เนี่ยเป็น mechanic ของภาคนี้ ค่อยว่ากัน มาเริ่มมาอย่างแรกดีกว่า อย่างแรกนั่นคือ Power Crush Power Crush เนี่ยสังเกตได้จากเกราะเนาะ เหมือนแบบมันจะเป็นออร่าเกราะของตัว สังเกตได้ว่าลงหนึ่งของจินเนี่ย ลงหนึ่งของจินเนี่ย เวลากดแล้วมันจะมีเหมือนจะมีแบบออร่าเกาะอยู่ ซึ่ง Power Crush เนี่ย เมื่อใช้มันก็จะรับการโจมตี High กับ Mid แล้วก็เหมือนแทงอ่ะ เหมือนมีเกราะแล้วก็แทงไปเลย อย่างนี้เป็นต้น จะเห็นได้ว่าจินเนี่ยรับแจ็บ2ทีเป็นเลือดขาว เห็นไหม ซึ่งฟังแล้วดูดีมาก แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ตลอด <laughs> อย่างที่หนึ่งคือมันแพ้ low สมมติถ้าเรากด Power Cut แล้วคนที่กดมาเนี่ยกด low จะเห็นว่า Power Cut เนี่ยจะโดนขัด อย่างที่สอง สิ่งที่มันแพ้ก็คือแพ้คนจับ ถ้าสมมติเรากด Power Cut แล้วกดเขาจับมา จับเนี่ยจะแก้ไม่ได้ จับเนี่ยจะแก้ไม่ได้ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ sound effect พิเศษเนาะ ให้เราเหมือนเรารู้ว่า เอ้ย แกพลาดแล้ว แกโดน แกกด Power Cut มาแล้วฉันกดจับ ก็แก้ไม่ได้ เนี่ยก็คือเรื่อง Power Crush เนาะ อย่างที่สองก็คือเรื่องท่า Homing Move เรื่องท่า Homing Move เนี่ย ก็สังเกตได้จากท่าออร่าเนาะ เวลาเรากดท่าแล้วจะมีออร่าสีฟ้าๆเหมือนเป็นกรงเล็บตามท่า อย่างเช่น 4 ของจินเนี่ย เป็นท่าดัก Homing Move หรือเป็นท่าดัก Side Step ก็ตรงตัวครับ ท่าดัก Side Step ก็คือเอาไว้ดักคนแบบขี้ Side Step เพราะว่าเกมนี้ด้วยความที่ว่าเราพูดไปแล้วว่าเกมนี้เป็นเกม3มิติ ถ้าเราไม่กดท่าดัก Side Step ถ้าอีกฝั่งชอบ Side Step มากๆเนี่ย อะไรแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อะไรแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งท่าดัก side เนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาในจุดนี้ เห็นว่าคาซึยะเนี่ยพยายาม side step ไปทางด้านขวาของจิน ไปทางด้านซ้ายของจิน เราก็ใช้ท่าดัก side เพื่อดักในการ side step สังเกตได้จากการมีท่าหางสีฟ้าออกมาจากท่าเนาะ แล้วถ้าเป็นไอคอนก็จะเป็นไอคอนเหมือนเป็นยูเทิร์นสีฟ้า แล้วก็อย่างสุดท้ายก็เป็นท่าจุดชนวนทอร์นาโด พอพูดเรื่องท่าจุดชนวนทอร์นาโดเนี่ย เวลาเรากดอย่างเช่นท่าเนี้ยหลัง 1 2 ก็ไม่มีอะไรเลย ก็เวลากดมันก็ไม่เห็นอะไรเลย สิ่งที่ทอร์นาโดจะช่วยคือจะช่วยใน combo เวลาใน combo เนี่ยทอร์นาโดจะช่วยในการต่อ combo อย่างเช่นถ้าเรากดปุ่มแล้วกดหลัง 1 2 จะเห็นว่ามันจะเป็นการทอร์นาโดขึ้น จะเห็นว่าแบบมันจะมีเอฟเฟกต์ฟู่ขึ้นมา แล้วก็คาซิยาเนี่ยเท้ามันก็จะลงพื้นขึ้นมา มีเพื่อให้เราต่อ combo ได้อีกครั้ง แต่ทอร์นาโดเนี่ย ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง combo เห็นว่าเรากดไปแล้วเนี่ย เห็นไหม ต่อให้เรากดหลังหนึ่งสองทีเนี่ย ตีนคาซิยามันก็ไม่แบบมีเอฟเฟกต์ปุ้มออกมาแล้ว สั้นๆแค่นี้ทอร์นาโด ก็จะเป็น property ของท่าที่เรากลับไป มี Power Crush ก็คือเป็นเกราะ Homing Move คือดัก side แล้วก็ทอร์นาโดที่เอาไว้ช่วยต่อ combo ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องทุ่ม เราพูดถึงเรื่องทุ่มกันไปแล้วตอนเราเข้า crush เมื่อกี้ว่าถ้าจับคนโดนมีคนโดนจับตอนเข้า crush ก็จะแก้ทุ่มไม่ได้ เราก็จะได้มาดูเรื่องทุ่มกัน ซึ่งเรื่องทุ่มเนี่ยอ่ะมันจะแบ่งเป็น3ประเภทใหญ่ๆ คือทุ่มมือซ้าย1บวก3จะเห็นว่ามือซ้ายจินก็จะนำออกมา ทุ่มมือขวาหรือ2บวก4ไม่ถูก เห็นไหมว่าพอกด2บวก4เนี่ยจินมือขวาก็จะออกมา หรือก็ทุ่มคู่ อันนี้ของจินเป็น up forward 1บวก2จินก็จะเอามือทั้งสองมือกดออกมาพร้อมกัน ซึ่งมันแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันเรื่องวิธีการแก้ วิธีการแก้เนี่ย การแก้ทุ่มมันมี 2 แบบ อย่างแรกคือกดแก้ตามมือที่เห็น เช่น อย่างนี้คาซิยากดมือซ้ายออกมา กดมือซ้ายออกมา เราก็ต้องกด 1 หรือมือซ้ายเนาะเพื่อแก้ทุ่ม อันนี้กด 1 อ้าว <laughs> อ่ะ อันนี้ขอโทษ กด 1 เพื่อแก้ทุ่ม แล้วก็อย่างที่ 2 ก็ถ้าเป็นทุ่มมือขวาก็ต้องดูกด 2 และถ้าเป็นทุ่มคู่ก็ต้องกด 2 มือพร้อมกันหรือ1บวก2อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เนาะอย่างทุ่ม Stonehead ของคาซิยา up forward 1บวก2เนี่ย ก็ต้องกดแก้ทุ่มทั้งคู่ ซึ่งเวลาเราแก้ทุ่มเนี่ย เราไม่สามารถกดทุกปุ่มเนาะ เราไม่สามารถแบบกดแม่นทุกปุ่มเลย แบบกด 1 กด 2 กด 3 กดมันทุกปุ่มเลย กด 1 กด 2 แล้วก็คู่ต่อยเนี่ย เพื่อแก้มันทุกอันเลยไม่ได้ มันจะนับ input แรกที่เรากดแก้ทุ่มไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะดูมือ เราสามารถดูมือเขาแล้วเรากดแก้ตามที่เราเห็นได้ อย่างที่ 2 ที่ทำได้ก็คือ ทุ่มเกมเนี้ยส่วนใหญ่ละกัน 99%เป็น high ถ้าเราแบบเรารู้ว่าสมมติว่าเรารู้ว่าเขาเนี่ยเอ้ยต่อไปเนี่ยแม่งจับทุ่มแน่นอนเลยแบบหลังแยบเนี่ยเขาทุ่มแน่ๆเลย เราก็อาจจะแบบเอ้ยทุ่มแน่เลยกดจับดีกว่า แล้วก็งัดอะไรประมาณนี้ ซึ่งที่บอกว่า 99%เนี่ยเพราะบางทุ่มเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบทุ่มกลางเนาะทุ่มมิดทุ่มคนนั่ง แต่ว่าจะมีแค่ไม่กี่ตัวจริงๆ ซึ่งทุ่มคนนั่งเนี่ยเราแก้ไม่ได้ มาเข้าถึงเรื่องท่าทางการยืนกันบ้าง ท่าทางการยืนหรือแบบถ้าภาษาฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า stance ซึ่งในเกมเนี่ยก็จะมี Stance เนาะ ท่าทางการต่อสู้ แชร์ที่แชร์กันอยู่ สักประมาณ 1 2 3 4 5 6 สักประมาณ 6 ท่าหลัก 6 stance หลักๆ อย่างแรกก็คือท่ายืน ธรรมดาเลย ปกติทุกตัวมี stance ยืนหมด เวลาเราพูด move ท่าจาก move list เนี่ย อย่างเช่น down forward 1 1 หรือแบบ1บวก2เนี่ย ก็คือเราหมายถึงให้กดจากการยืนอยู่เท่านั้น อย่างที่ 2 ก็คือนั่งเนาะหรือ full crouch เวลานั่งเนี่ยในเกมเนี่ยถ้ามีตัวไหนถ้ามีท่าระหว่างนั่งเนี่ย ก็จะขึ้นว่า while crouching while crouching อย่างเช่นท่านี้ของจิน full ก็จะเป็น while crouching down forward 4นี่เป็นท่านี้ แต่เวลาในคอมมูเรียกกันเนี่ยเราจะเรียก stance นี้เนาะว่า full crouch หรือ FC ที่ไม่ได้แปลว่าแฟนคลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าเนี้ยก็จะเป็น FC FC DFC F full crouch down forward 4 ตรงตัว ก็ท่านั่งก็จะต่างจากท่ายืน แล้วก็อย่างที่3 stance ที่ 3 จะเป็น กำลังลุกเนาะ กำลังลุก ถ้าเรานั่งเนี่ยเรากดลุกเนาะเร็วๆเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นอีก stance หนึ่งก็คือกำลังลุก อย่างท่านี้ ในเกมเนี่ยจะเขียนว่า while rising ท่าเนี้ย while rising 1 2 ถ้าเรากด 1 2 จากยืนเฉยๆเนี่ย standing 1 2 ก็จะเป็นแยบ หรือถ้าเรากด full crouch 1 2 ก็จะออกมาแค่ slip แยบ มือใหม่เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาการกด while standing while rising นิดหนึ่ง เวลาเราพูดในเกมเนาะเราเขียนว่า while rising ก็จริง แต่ว่า เวลาเราพูดในคอมมูเนี่ยเราจะใช้คำว่า while standing หรือ WS ก็ท่าเนี้ยก็จะเป็น WS 1 2 สาเหตุว่าทำไมถึงไม่ใช้ WR while rising เพราะว่า WR เนี่ยจะถูกใช้ให้กับ stance ถัดไปที่เราพูดกำลังจะพูด นั่นก็คือ while running while running เนี่ยในเกมเนี่ยจะไม่ขึ้นว่าเป็น stance แต่ว่าจะขึ้นเป็นหน้า 3 อัน แล้วก็ปุ่ม จำตอนที่เราพูดเรื่อง movement ได้ไหมว่า ถ้าเรากดดันหน้ามากกว่า 3 ครั้งมันจะวิ่ง เนี่ยแหละก็คือ while running ถ้าเรากด 3 ทีแล้วเรากด 3 เนาะ ก็จะเป็นท่านี้ก็คือ while running 3 หรือ WR 3 ซึ่งมันก็แน่นอนว่าจะต่างจาก 3 เฉยๆยืน 3 หรือ full crouch 3 หรือ while standing 3 ก็จะเป็นคนละท่ากัน หลังจากนั้นถัดไป ก็จะเป็น stance ที่เรียกว่า หันหลังเนาะ stance หันหลัง แต่ละตัวเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่ดีเราเกิดไปหันหลังให้คู่ต่อสู้เนี่ย ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี ละทุกตัวเนี่ยก็จะมีท่า generic ที่พยายามเอาตัวเองออกจากท่าหันหลัง ก็จะเป็นอาจจะเป็นแบบเตะล่างจากหันหลังบ้างละหรือกระโดดเตะจากหันหลังบ้างละแบบหันมาซิปยักจากหลังบ้างละ ยกเว้นในกรณีที่ตัวละครของคุณถูกดีไซน์มาเพื่อให้เล่นหันหลัง สังเกตได้ว่าถ้าตัวละครคุณเนี่ยเวลาเราเปิด move list เราสามารถหันหลังได้เองอย่างเช่น ลิลลี่ ลิลลี่ เสี่ยวหยู เลเว่น อาซูเซนาเป็นต้น พวกเนี้ยถ้าหันหลังเองได้เนี่ย มันก็จะมีท่าพิเศษจากหันหลัง เหมือนถูกดีไซน์มาให้เล่นจากหันหลังหันหลังเล่นเนาะ พวก stance เนี่ยก็จะเรียกว่า back turn หรือ BT ก็ส่วนตัวที่ไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีอ่ะ มันก็จะมีแค่ท่า generic ก็ back turn ลง 4 back turn up forward 4 แค่นี้ มันพยายามจะออกจาก stance ให้เร็วที่สุด แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือท่า side step เนาะ side step เนี่ยอาจจะเรียกได้เป็น stance เหมือนกัน เพราะว่าใน move list เนี่ยก็จะมีบางตัวที่มีท่าระหว่าง side step อยู่ อย่างเช่นคาซิยาเนี่ย คาซิยาเนี่ยก็จะมีท่าที่เป็นท่าเราออกมาจาก side step ก็คือท่านี้ side step 3 เวลาใน combo เราจะเรียกท่านี้ว่า SS ย่อด้วยคำว่า SS หรือ side step side step 3 อันนี้ก็จะเป็น SS 3 หรือ side 3 ถ้าเรียกสั้นๆกัน ประมาณนี้ใน stance ก็จะมียืน นั่งหรือ full crouch กำลังลุก while standing WS แล้วก็วิ่ง WR แล้วก็ back turn BT อันนี้เป็น stance generic ที่ทุกตัวแชร์ด้วยกัน แล้วก็ตัวละครส่วนใหญ่ทุกตัวก็จะมี stance เฉพาะตัวของมัน อย่างเช่นจินเนี่ย ก็จะมีเซนเนาะเซนชิน ซึ่งเวลาเราอยู่ในเซนชินเนี่ย ถ้าเรากดอะไรกด 1 กดปุ่มต่างๆเนี่ย1 2 3 4เนี่ยท่าก็จะไม่เหมือนเวลายืนหรือพวก stance ต่างๆที่เรากล่าวมา อันนี้ก็ต้องเป็นแต่ละตัวศึกษากันไป ต่อไปสิ่งที่เราจะพูดถึงก็จะเป็น mechanic เฉพาะตัวของภาคนี้ ก็คือ Heat นั่นเอง Heat เนี่ยสังเกตได้จากหลอดขาวๆด้านบนได้เลือดใต้หลอดเลือด Heat เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็น God Mode ของตัวละครเรา ซึ่งตัวละครเราสามารถเข้า Heat ได้จาก 2 วิธี 1 คือกดท่าที่เป็น Heat Engager ที่เราข้ามกันไปเมื่อกี้ อย่างเช่น1บวก2จินเนี่ยเป็น Heat Engager เนาะ ถ้าเรากดเนี่ยแล้วเราโจมตีเขาบล็อกไม่ได้ หรือโจมตีโดนนั่นแหละอะถ้าโจมตีโดนแล้วเขาบล็อกไม่ได้ มันก็จะเข้า Heat ให้โดยอัตโนมัติแต่ยกเว้นถ้าเขาบล็อกได้เห็นไหมมันจะไม่เข้า Heat แต่ถ้าเขาบล็อกไม่ได้เนี่ยจะเข้า Heat อัตโนมัติ เราก็จะวิ่งเข้าไป แล้วเข้า Heat 2คือกด Heat Burst หรือกด2บวก3เวลาเรากด Heat Burst เนี่ยมันก็จะเข้า Heat เหมือนกัน Heat Burst เนี่ยทุกตัวแชร์เหมือนกัน ก็คือเป็น Power Crush แล้วก็เข้า Heat ถามว่า เอ้ย Heat Engager กับ Heat Burst ต่างกันยังไง อย่างที่หนึ่งคือ Heat Engager เนี่ย ถ้าสังเกตหลอด Heat ที่ดีเนี่ย เวลาเราเข้า Heat เราจะได้หลอด Heat เต็ม ต่างจากเวลาเรากดใช้ Heat Burst ที่เราจะได้แค่2ใน3 อย่างที่ 2 คือเราจะได้บุกต่อ ได้บุกต่อได้เปรียบอย่างมาก ก็คือเราจะวิ่งไปแล้วเขากำลังแบบเอาหน้ามือคาซิยาเนี่ยกำลังก้มอยู่เลย กว่าจะต้องเสียเวลาบล็อก อย่างที่ 3 คือถ้ามีเลือดหลอดขาวเนาะเลือด chip damage เนี่ยเราจะได้เลือดคืนมาค่อนข้างเยอะ ถ้า Heat Engager โดน ทั้งคู่นี้มีข้อดีข้อเสียต่างกัน เลือกใช้ให้ดี แต่ว่า Heat Engager ถ้าโดนมันเข้าทันทีนะ แล้วก็ถามว่าระหว่างอยู่ใน Heat เนี่ยทำอะไรได้ ระหว่างอยู่ใน Heat เนี่ยข้อที่ 1 คือ ถ้าทุกท่าเนี่ยเราจะทำ chip damage แล้วเนี่ยอย่างแต่ก่อนเนาะก่อนที่ยังไม่เข้าเนี่ย1-2ไม่ทำ chip damage อย่างมากเขาบล็อกเขาก็ไม่เสียอะไร แต่ถ้าพอเราอยู่ใน Heat เนี่ยมันจะได้เลือดขาวมาแล้ว ต่อให้เขากันเขาก็จะเสียเลือดอยู่ดี อย่างที่ 2 ที่ได้ก็คือ ถ้า buff ถ้าบางท่าก็จะได้ buff ขึ้นมา อย่างเช่น Electric ของจิน ทุกอันก็จะออกเป็นสายฟ้าหมดเลย โดยที่แบบเราไม่ต้องกดแบบให้มันติดแบบพร้อมๆกัน แต่ว่าพวกท่าพวกเนี้ยก็จะใช้เกจ Heat สังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ใช้เนี่ยเกจ Heat จะลดลง ก็คือพูดง่ายๆว่ายิ่งใช้ก็ยิ่งหมดเร็ว อย่างที่ 3 ก็คือมันอาจจะปลดล็อกท่าใหม่ๆใน Heat อย่างเช่น Down Back 1+2 Omen ก็จะปลดล็อกท่าใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งพวกท่าใหม่ๆที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เกจ Heat เหมือนกัน ใช้ครับ แล้วก็อย่างสุดท้าย ไม่สิ ไม่เรียกอย่างสุดท้าย เวลาอยู่ใน Heat เนี่ย เราสามารถใช้ได้อีก 2 ท่า 2 อย่าง นั่นก็คืออย่างแรกก็คือ Heat Smash เรียกได้ว่าอารมณ์เหมือน Rage Drive ของภาค 7 หรือเป็นท่าไม้ตายที่ค่อนข้างทรงพลังของใน Heat เราสามารถใช้ได้ครั้งเดียวระหว่างอยู่ใน Heat เมื่อใช้แล้ว Heat จะสิ้นสุดทันที โดยวิธีการกด Heat Smash เนี่ย กดเวลาอยู่ใน Heat เนี่ย เรากด2บวก3อีกทีหนึ่งเหมือนกด Heat Engager เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ Heat Burst มันก็จะเป็นท่าแบบทรงพลังอย่างนี้ออกมา เมื่อใช้แล้ว Heat จบทันที อย่างที่ 2 ก็คือใช้ Heat Dash Heat Dash เนี่ย ใช้จาก Heat Engager คือถ้าเรากด Heat Engager แล้วดันหน้าค้างไว้ ตัวมันก็จะพุ่งไปโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าท่านั้นจะโดนหรือจะบล็อกได้ก็ตาม ถ้าท่านั้นโดนเราก็อาจจะได้แบบอาจจะได้ combo เต็ม หรืออาจจะได้แค่การันตีนิดหน่อย แต่ถ้าบล็อกเนี่ยง่ายมากก็คือบล็อกเราแค่แบบได้บุกต่อ เราก็แค่ได้บวกได้บุกต่อเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็น mechanic ของ Heat เพราะว่า Heat เนี่ย ขอโทษ เหลืออย่างหนึ่ง Heat เนี่ยมีแค่ Heat เนี่ยมีแค่หนึ่งรอบหนึ่งราว ถ้าเราใช้ Heat จนหมดเนี่ย มันจะไม่กลับมาแหละ มันจะกลับมาอีกทีคือราวหน้า ย้ำว่าราวหน้าไม่ใช่ตาหน้า ไม่ใช่แบบ3เกม ไม่ใช่ Heat เลยเพราะกลัว Heat จะหมด ก็คือต้องรอแค่รอบต่อไปเฉยแบบเวลามันขึ้นราว one round two อะไรอย่างนี้ นี่คือส่วนในเรื่องของ Heat
ใครอยากดูแบบเต็มๆไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า